สวัสดีค่ะท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบห้า ปี วันนี้มีเคล็ดลับการยืดเหยียดร่างกายเพื่อที่จะ พร้อมเล่นกีฬานะคะ การที่เราต้องยืดเหยียดร่างกายหรือวอร์มอัพก่อนเล่นกีฬาเนี่ยมีวัตถุประสงค์สองประการค่ะท่าน ประการแรกเลยเราก็คือเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมในการ เล่นกีฬาต่างๆนะคะ เช่นฟุตบอลนะคะ และประการที่สองก็คือเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและกระดูกค่ะท่าน ครูแจงทำหน้าที่วอร์มอัพนักฟุตบอล ของสำนักงานอัยการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน หก ปีเต็มๆนะคะ
เจ็บจับข้อเท้าก็ได้ จับเข่าก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆเยี่ยมค่ะสุดยอดนะคะสุดยอดค่ะ เหยียดแขนขึ้นฟ้าสูงๆย่อเข่า แล้วค่อยๆก้มตัว จับที่ข้อเท้าตัวนะคะ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นค่ะ ต่อไป พี่แจงขออนุญาตจับสนามแม่เหล็กในร่างกายของทุกคนนะคะ ย่อเข่าค่ะย่อเข่าแล้วก็เท้าเข่าไม่ต้องกระโดดนะคะโอเค ย่อเข่าค่ะ ย่อเข่านะคะโอเค ย่อเข่าเท้าอย่างนี้ค่ะเท้าค่ะ เยี่ยมค่ะจับสนามแม่เหล็กนะคะ จากนั้นกางแขนออกค่ะแขนออก เอาเอาขาวออกข้างหน้านะคะเอาเอาสีขาวลายมือออกด้านหน้าค่ะโอเค พอหันไปทางซ้ายหันไปทางซ้าย แล้วหันไปทางขวา หันไปทางซ้าย และหันไปทางขวาค่ะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปเหยียดแขนซ้ายขึ้นไป อ้อมไปจับติ่งหูตัวเอง แล้วบิด อ่า เรียบร้อยอีกข้างหนึ่งเหยียดแขนขวาขึ้นไปค่ะ จับติ่งหูตัวเองแล้ว มานะคะ จากนั้นเอามือประสานด้านล่างค่ะ เหยียดขึ้นมา ดันออกไป เพื่อยืดสะบักนะคะเพื่อยืดสะบัก จากนั้นเหยียดแขนขึ้นไปด้านบนค่ะด้านบน และ ยืดไหล่ค่ะเอาเอาเอามือเอ็นไปด้านหลังเอามือเอ็นไปด้านหลังยืดไหล่ยืดไหล่ นะคะ อ่ะทำสวยมากเลยอ่าคราวนี้เอ็นไปตามสภาพร่างกายอย่าให้บาดเจ็บ โอเค แล้วทำท่าขวาดาว นะ ท่าต่อไปยืดเหยียด ยืดเหยียดแขนค่ะ ยกแขนและเอามือคว่ำลง
ย่อเข่าค่ะย่อเข่า เยี่ยมค่ะ ทำท่าพายเรือครั้งที่หนึ่งพายเรืออีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง พายเรืออีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามอ้าวตีกรรเชียงแบมือออกแบมือค่ะ แบมือแล้วก็ลงข้างหลัง แบมือ ลงข้างหลัง แบมือออกลงข้างหลัง ต่อไป เอามือมาไว้ที่ไหล่ค่ะ เสร็จแล้วเอาศอกมาชนกัน แล้วยกศอกขึ้นไปหมุนไหล่ค่ะหนึ่ง สอง สาม
ก็มีท่าที่จะแนะนำนะคะท่าน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่เท้าของเราก่อนค่ะท่าน เรายกส้นเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็วางรองเท้าลง แล้วก็เปิดส้นนะคะ ยกส้นเท้า วางลง แล้วก็เปิดส้น นะคะ
ส้นขึ้นเท้า เปิดปลายเปิดส้นนะคะ เปิดปลายเปิดส้น
ท่านี้ก็คือถ้าเป็นชี่กงก็คือท่าของ อินทรีทะยานฟ้านั่นเองนะคะ เป็นการยืดเหยียด น่องนะคะ เป็นการยืดเหยียดน่องของเรา ค่ะท่าน และต่อมานะคะ อันที่สองก็คือเราต้องหมุนข้อเท้าของเราค่ะท่าน หมุน ไปทางใดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็หมุนทั้งสองทางค่ะ หมุนข้อเท้าของเราให้คล่องตัวเพื่อจะได้วิ่ง หรือ ออกกำลังกายไม่บาดเจ็บค่ะท่านคะ ต่อไปก็คือเข่าของเราค่ะท่าน เราเอามือจับเข่าของเรานะคะ แล้วก็ทำเข่าให้ตึงค่ะท่าน แล้วก็ย่อเข่าลงมา ทำเข่าให้ตึง ย่อเข่าลงมา ทำเข่าให้ตึง ย่อเข่าลงมา ทำเข่าให้ตึงนะคะ แล้วก็ท่าต่อไปก็คือ play with the chi ball นะคะ เรา กางขากว้างๆค่ะท่านและเราก็ กอบรวบ พลังชี่นะคะเหมือนกับเราแบกลูกบอลไว้ข้างบนค่ะท่าน นะคะจากนั้น เราก็ โยกลูกบอลมาทางซ้าย นะคะโยกลูกบอลไว้บนหัวโยกลูกบอลมาทางขวา เราทำเช่นนี้ค่ะท่านคะ โยกลูกบอลมาทางซ้าย อยู่ข้างบนแล้วก็มาทางขวา นะคะท่านเพื่อ แล้วเราก็เอาลูกบอลมาวางพื้น แล้วก็ เอาลูกบอล มารับพลังฟ้าเอาลูกบอลมารับพลังดิน ครูแจงทำด้านข้างให้ดูนะคะ เอาลูกบอลมารับพลังฟ้า เอาลูกบอลมารับพลังดิน เอาลูกบอลมารับพลังฟ้า นะคะ
ครั้งสุดท้ายเอาลูกบอลพลังชีมาวางไว้ที่พื้นดิน แล้วก็เอาพลังชีฟ้าดินจักรวาลมาใส่ตัวเรา
จากนั้น เราก็มายืดขาของเราค่ะท่านคะ เราวางขาของเราวางส้นเท้าเข่านี้งอนะคะ เป็น Dynamic Stretching ค่ะท่านคะ เป็นการยืดขาทางด้านหลังของเราค่ะท่าน นะคะทำเช่นนี้ เป็นท่างมเข็มใต้สมุทรนั่นเองนะคะท่าน งมเข็มใต้สมุทร ค่ะท่าน จากนั้น ก็มาถึง ส่วน ขาของเรานะคะท่าน ส่วนขาของเราก็ เราก็จะต้องย่ำย่ำย่ำแล้วก็เตะย่ำย่ำย่ำเตะย่ำย่ำย่ำเตะย่ำย่ำย่ำเตะไปหกทิศทางเลยนะคะท่าน เพื่อที่จะมีความพร้อม ค่ะท่าน ในชี่กงเรานะคะก็มีท่ายกแข้งยกขาเช่นนี้เหมือนกันเช่นท่าเดาะบอลนะคะท่านท่านี้ค่ะท่านคะ นะคะง่ายๆค่ะท่านเป็นท่าเดาะลูกบอลนะคะครูแจงทำด้านข้างให้ดูค่ะท่านคะ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งค่ะท่านท่าหนูน้อยคะนองเต้นนะคะยกเข่าขึ้นแล้วก็ย่อ ยกวาง ยก ย่อ ยกวาง ยก ย่อ ยก วาง ยก ย่อ ยก วางนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีท่าเล็กลังค่ะนะคะท่าเล็กลังเราก็จะก้าวขาไปกว้างๆนะคะ ก้าวขาไปข้างใดก่อนก็ได้แล้วเราก็เปิดส้นแล้วก็ถอนสายบัวลงนะคะท่าเล็กลังประมาณนี้ค่ะท่านคะ ท่าเล็กลัง ท่าเล็กลังนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ท่าเล็กลังเนี่ย <coughs> มันจะ ทำให้เรายืดเหยียดหน้าขานะคะท่าน หน้าขาทั้งสองข้าง
เท้าขวาไปด้านหน้ากว้าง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  เปิดส้นเท้าหลังค่ะ แล้วย่อขาเหมือนกับถอนสายบัวนะคะแล้วเกาตัวค่ะอย่าให้บาดเจ็บนะคะท่านทำตามสภาพร่างกายนะคะ
ท่ากระเรียนน้อยไหว้จันทร์ค่ะท่านคะ ของชี่กงค่ะท่านสวยงามเหลือเกินนะคะคล้ายท่ากระเรียนน้อยไหว้จันทร์ค่ะท่าน ท่านี้เวลาเราจะออกกำลังกายเราก็สามารถ ใช้ท่านี้ได้นะคะ ถอนสายบัวพร้อมกับไหว้ค่ะ
ต่อ โอ้โห เนี่ยครับข้อได้เปรียบของการที่มีนักกีฬามาเยอะมาพร้อมเพรียงกันอย่างนี้นี่เองครับ
กระเรียนน้อยไหว้จันทร์ ค่ะ แล้วก็ปล่อยมือค่ะก้าวไปข้างซ้ายนะคะแล้วก็ถอนสายบัวกระเรียนน้อยไหว้จันทร์นะคะ ค่ะ ก้าวไปทางขวา
ก็เป็นทีมงานจากกองทัพบกครับ
แล้วก็ไหว้ลงมายกถอนถอนสายบัวค่ะ
support ลูกฟุตบอล
นะคะ
ตลอดการแข่งขัน
คล้ายๆท่าเล็กลังค่ะท่านค่ะ แล้วก็ ท่าสควอตต่างๆท่าสควอตต่างๆนะคะท่าน ท่าสควอตต่างๆก็จะ เหมือนกับท่าชี่กงเหมือนกันนะคะ เช่นบางทีเขาก็ทำท่าสควอตนะคะประมาณอย่างนี้ นะคะ horse stand นั่นเองนะคะในชี่กงเราก็มีค่ะท่าน เช่น ท่า นะคะย่อลงแล้วก็เปิดหัวใจรับพลังจักรวาลเข้ามา ย่อเปิด แล้วก็หายใจเข้า ให้เต็มปอดนะคะแล้วก็ หายใจออกก็เก็บพลังไว้นะคะหายใจเข้าเปิดรับพลัง หายใจออกก็ เก็บพลังไว้ที่หัวใจของเราค่ะท่านคะ
อย่างงอเยอะนะคะงอเท่าที่ ท่านสามารถทำได้ ท่านี้จะทำให้ขาแข็งแรง
ท่าที่เรานิยมเสมอก็คือท่าฮูลาฮุป หรือ ท่าฮูลาฮุปหรือท่า เต้นรำกับจักรวาลค่ะท่านคะ ท่านี้เราก็จะเป็นที่แกนกลางลำตัวนะคะ แกนกลางลำตัวของเรา นะคะ
ยืนแยกขากว้างกว่าไหล่ ก้มตัวขนานพื้น ใช้เอวเป็นจุดหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกาหลายๆรอบ เพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลัง เอว และคอ เมื่อท่านรู้สึกผ่อนคลายแล้ว ก็หมุนกลับ ทวนเข็มนาฬิกาอีกหลายๆรอบ กระดูกสันหลังทั้งหมดจะผ่อนคลาย สบาย ตั้งแต่ก้นกบ ถึงศีรษะค่ะ
แล้วก็ถ้า คลายหลังแล้วก็เอวนะคะท่าน นะคะเราจะ เราจะเหยียบ เท้าของเราให้แนบพื้นค่ะเราก็จะได้บิดเอวด้วยนะคะท่านเช่นนี้ค่ะท่าน ค่ะท่าน และก็มาถึงแขนของเราบ้างนะคะเราก็ใช้ ท่า พายเรือกลางน้ำค่ะท่าน ก็ทำให้แขนของเราผ่อนคลายนะคะท่าน นะคะแล้วก็ทำท่าตีกันเชียง เราจะคลายไหล่ของเรานะคะท่านก็ง่ายค่ะเราก็ใช้ท่า นาคสาว นาคสาวเล่นน้ำค่ะท่านคะ นะคะ เราก็จะใช้ท่านาคสาวเล่นน้ำนะคะท่าน และเราก็จะสามารถคลาย หลังและแขนของเราได้ค่ะท่านคะด้วยท่ากังหันต้องลมนะคะ กังหันต้องลมเราจะย่อเข่าหรือเราจะยืดเข่าก็ได้นะคะ เราก็จินตนาการ นะคะ จินตนาการ ว่ามือของเราเป็นใบพัดค่ะท่านคะ ท่านก็จะคลายสบายทุกส่วนนะคะ แล้วท่านก็หมุนกลับไปค่ะท่านคะ นะคะทำเช่นนี้ก็ครูแจงรับประกันว่าการเล่นกีฬาของท่านนะคะก็จะไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีและมีความสุขจาก ครูแจง